สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มนะครับ ประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับผม ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมตามคำสัญญานะครับผมมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ สีหมดสภาพซีดล่อนด่างนะครับ สามารถพ่นแลกเกอร์อย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องพ่นสีได้ไหมนะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำกระบวนการนั้นกันนะครับ ไปรับชมสีนะครับผม
ภาพกันเลยครับ
สภาพสีอันนี้นะครับ สภาพสีหมดสภาพซีดล่อนด่างอย่างนี้นะครับ ถ้าพี่น้องมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าสภาพนี้สามารถขัดสีได้ไหมนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับผมนี่ ได้อย่างนี้นะครับผมได้อย่างนี้สภาพแบบนี้ ได้แบบนี้นะครับผมถ้ายังไม่ได้ดูคลิปย้อนไปดูคลิปนะครับผมย้อนไปดูคลิป นะครับมาถึงในคลิปนี้นะครับทำตามคอมเมนต์พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ สภาพ แลคเกอร์หมดสภาพซีดล่อนด่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่พ่นสีจริง เราสามารถพ่นแลคเกอร์ทับลงไปได้ไหม ถ้าทำได้ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาทำการพ่นแลคเกอร์ทับชิ้นงานสภาพสีแบบนี้กันนะครับ คุณผู้ชมโอเคไปกันเลยครับ ตอนนี้ฝากระโปรงได้เข้ามาอยู่ข้างในห้องพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะพ่น สีหรือพ่นแลกเกอร์นะครับ เราต้องมีการทำความสะอาดชิ้นงานก่อนนะครับ แล้วก็สร้างเส้นกระดาษทรายนะครับคุณผู้ชม สร้างเส้นกระดาษทรายในหน้าชั้นเคลียร์นี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงสีได้นะครับ ดูสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเราจะทำการพ่นแลกเกอร์กันนะครับ สภาพก่อนหน้าเป็นอย่างนี้ นะครับเราจะขัดกระดาษทรายก่อนนะครับเบื้องต้นเราจะขัดกระดาษทราย ล้างทำความสะอาดชิ้นงานก่อนนะครับหลังจากขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพ่นแลคเกอร์ เคลือบกันเลยนะครับผมมาดูกันนะครับ ผลงานว่ามาดูกันนะครับผมว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นเราขัดกระดาษทรายก่อนเลยครับ นะครับผมจะขัดให้ดูเป็นตัวอย่าง เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะไปแบบวิดีโอแบบ time lapse นะครับ เอามุมไหนดี มุมนี้เห็นชัด นะครับเราจะขัดด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับก็เริ่มได้ตั้งแต่เบอร์ 1,000 1,200 1,500 ประมาณนี้นะครับในงานนี้ผมเลือกใช้เป็นเบอร์ 1,000 นะครับเพราะว่า พื้นผิวเนี่ยต้องการปรับสภาพพอสมควรนะครับเราจะขัดประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในการขัดเราจะใช้การ ขัดน้ำนะครับคุณผู้ชม ก็คือน้ำเนี่ยควรจะมีแบบ ผสม สารซักฟอกนะครับก็คือผงซักฟอกหรือซันไลต์หรือแชมพูนะครับ ที่มีการล้างคราบด้วยนะครับผสมลงไปในนี้ แล้วก็ขัดด้วยมือก็ได้นะครับก็ ใช้วิธีการขัดวนนะครับวนไปเรื่อยๆวนบ้างตรงบ้างนะครับผม แต่เน้นวนนะครับคุณผู้ชมเพื่อหลีกเลี่ยง การที่จะทำให้เกิดเส้นตรงขีดข่วนเป็นรอยยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดให้ดู บริเวณหน้าตรงนี้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็คือขัดเหมือนกันเลย ผมก็จะทำวิดีโอแบบ time lapse เร็วๆหน่อยนะครับ ข้อควรระวังในการขัดนะครับ ขอบเหลี่ยมสัน อย่าให้สีทะลุนะครับเพราะว่าเราไม่ได้พ่นสีถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยขัดบริเวณนี้ทะลุถึงสีรองพื้นนะครับ เวลาเราเคลือบแลกเกอร์ไปมันก็จะไม่หายนะครับ ทะลุยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ มันก็จะไม่หายก็ระวังเรื่องขอบเหลี่ยมสันด้วยนะครับขอบเหลี่ยมสันไม่ควรจะไปขัด นะครับเราขัดบริเวณหน้ากว้างๆหน้าใหญ่ๆก็พอนะครับสันเนี่ยเว้นไว้ เราค่อยไปเก็บงานเอาทีหลังเพียงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าขัดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับการขัดเนี่ยเราขัดปรับสภาพผิวหนึ่งนะครับขัดสร้างเส้นแล้วสองคือการขัดปรับสภาพผิวนะครับให้ผิวมันเรียบเนียนประมาณหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ให้น้ำมันแห้งก่อน จะได้เห็นนะครับบริเวณที่เราขัดจบเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ด้านๆขึ้นฝ้าเส้นกระดาษทรายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนแห้งอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับผมหลังจากที่ขัดเสร็จแล้วก็แห้งนะครับ ก็ จะออกมาผิวแบบนี้เลย เห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยกระดาษทราย ซึ่งส่วนนี้เรายังไม่ขัด เขาก็จะเงาอยู่นะครับ ส่วนที่ขัดแล้วก็จะด้านแบบนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้จนทั่วชิ้นงานนะครับ คุณผู้ชมค่อยไปต่อกระบวนการพ่นแลกเกอร์กันต่อไปนะครับ โอเค ผมขออนุญาตขัดให้ครบทั้งชิ้นก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ขัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดแห้งนะครับ เช็ดแห้ง แล้วจะไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลย ดูมาถึงตรงนี้ทวนในขั้นตอนการล้างเดี๋ยวผมทวนให้อีกทีหนึ่ง ในขั้นตอนนี้นะครับผม ทำตามคอมเมนต์พี่น้องนะครับผมว่า ถ้าแลกเกอร์เสื่อมซีดหมดสภาพลอกล่อน เราสามารถพ่นแค่แลกเกอร์ทับลงไปได้ไหมนะครับ ได้นะครับผมได้ แต่ผลจะออกมายังไงผมจะทำให้ดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเลยแล้วกันนะครับผม ว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเผื่อพี่น้อง มีแนวคิดแบบนี้อยู่นะครับแล้วอยากทำ ถ้าไม่ทำก็จะไม่เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมก็เลยต้องมาทำเป็นคลิปนี้นะครับ แลกเกอร์หมดสภาพซีดลอกล่อนเป็นบางจุดนะครับผมเราสามารถพ่นแค่แลกเกอร์ทับลงไปได้ไหมนะครับติดตามรับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค นะครับหลังจากนี้ก็แค่เช็ดทำความสะอาดให้แห้งแล้วก็ไปเอาแลกเกอร์มาพ่นกันเลยนะครับไปกันเลยครับ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดชิ้นงานนะครับเช็ดแล้วแห้งแล้วนะครับในระหว่างนี้นะครับ <coughs> เราก็มาผสมแลกเกอร์กันเลยนะครับแลกเกอร์ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น HOT 6210C นะครับตัวนี้เป็น ระบบ4:1นะครับผมโดยที่ไม่ต้องผสมทินเนอร์นะครับ มาผสมนี่กันเลย 4 ต่อ 1นะครับ ผมใช้ถ้วย ที่มีสเกลวัดนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับ เนื้อแลคเกอร์4ส่วนต่อ hardener 1ส่วนนะครับ เทเนื้อไปที่ตัว A แล้วก็เทตัวเร่งไปที่ตัว B โอเค หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ เทลงกานะครับวันนี้จะใช้กาเดวิบิทเนปจูนหัว 1.4 นะครับในการเคลือบโอเคไปเจอกันที่ชิ้นงานตอนที่พ่นเลยครับ โอเคครับผมมาถึงขั้นตอนการเคลือบแลคเกอร์แล้วนะครับ ลมที่ใช้เคลือบแลคเกอร์นะครับ ผมจะใช้อยู่ที่2บาร์ นี่นะครับ2บาร์เร่งนะ2บาร์นะครับ2บาร์ แล้วก็ตัวปล่อยสีเนี่ยก็จะปล่อยออกสุดนะครับส่วนปริมาณรอบนะครับผมจะหมุนไปที่3รอบนะครับเดวิบิทเนปจูนถ้าได้ดูรีวิวก่อนหน้านะครับเขาจะหมุนได้5รอบนะครับผมจะใช้อยู่ที่3รอบในการปรับม่านนะครับ ลม2บาร์กับม่าน3รอบกับการปล่อยสีออกมาสุดนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับโอเคไปกันเลยครับในการพ่นเคลือบแลกเกอร์นะครับเราจะพ่นอยู่2เที่ยวนะครับเที่ยวที่1ไปหาเที่ยวที่2นะครับอาจจะพักเที่ยวประมาณ10นาทีนะครับแล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าสภาพอากาศ แดดแรงๆนะครับ อุณหภูมิ30องศา34องศาเนี่ยก็อาจจะพักแค่5นาทีก็พอนะครับแต่วันนี้ อากาศค่อนข้างชื้นนะครับผมจะต้องพักเที่ยวอย่างน้อย10นาที ถึง15นาทีเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปพ่นเที่ยวที่1กันครับ มาดูหลังจากที่เราเคลือบไปแล้ว1เที่ยวนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ เรื่องความเงาขึ้นเลยนะครับ เงาขึ้น เพราะว่าเป็นแลคเกอร์เคลือบเงานะครับ ยังไงก็ต้องเงาอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชม <laughs> แลคเกอร์ไม่เงาแสดงว่าเป็นแลคเกอร์ด้านนะครับ ไม่งั้นก็แลคเกอร์ปลอมแล้วนะครับผมโอเค เรื่องเงาขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือความเงานะครับ แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้และช่วยอะไรไม่ได้มากก็คือ เห็นไหมครับ สีนะครับที่มีการกระเทาะของแลคเกอร์ อันนี้มันจะไม่ปกปิดนะ ผมต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับแลคเกอร์ที่ผ่านระยะเวลามานานแล้วนะครับแลคเกอร์อันนี้นะครับ มันจะเหลืองนะครับ มันจะเหลือง เขาอาจจะไม่มี UV หรือหมดประกัน UV แล้วก็ได้นะครับ พอโดนแดดเลียแล้วมันจะเหลืองนะครับ พอเราพ่นแลกเกอร์ทับลงไปนะครับแลกเกอร์ปกติพ่นใหม่มันจะสีนี้นะครับ แต่พอหลายปีเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นเหลืองแบบนี้ อันนี้คือแลกเกอร์ใหม่ อันนี้คือแลกเกอร์เดิมนะครับให้ดูเรื่องความเงาเห็นไหมครับ แลกเกอร์ใหม่เนี่ยมันก็จะเงานะครับผมมันก็จะเงาเมื่อเคลือบทับไปบนชั้นสีมันก็จะได้เป็นสีแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเป็นแลกเกอร์เก่านะครับ มันก็เลยดูออกเหลืองนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ ในขั้นที่มันไม่มีแลกเกอร์กับมีแลกเกอร์เก่านะครับ ตรงนี้สีมันก็จะแยกชั้นอย่างชัดเจนนะครับ อีกเรื่องนึงเรื่องการแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันก็จะไม่หายนะครับ มันก็จะได้แค่เพิ่มความเงาขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถามว่าดูดีขึ้นไหมก็ดูดีขึ้นนะครับ เรียบร้อยขึ้นเมื่อมีความเงานะครับ คุณผู้ชม เห็นไหมครับรอยด่างรอยสีลอกสีร่อนอะไรอย่างเงี้ย สีลอกเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะเหลือรอยด่างให้เราเห็นนะครับ พวกนี้ผมตั้งใจจะเคลือบไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมพวกโลโก้ผมจะให้มันเงานะครับ ตัวโครเมียมผมก็ตั้งใจจะเคลือบ ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานตัวอย่างนะครับ ผมอย่าดราม่าเรื่องติดเทปกาว หรือไม่ลอกโลโก้นะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ผมเอามาทำเป็นเคสตัวอย่าง เพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมพี่น้องที่คอมเมนต์ถามไถ่เข้ามาในช่องของผมนะครับ ผมว่าแลกเกอร์ซีดด่างลอกล่อนหมดสภาพสามารถพ่นแลกเกอร์ทับได้ไหมนะครับ ผมบอกว่าได้นะครับ แต่ว่าได้สภาพแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ยังอยู่ในเที่ยวที่1อยู่นะครับ พอเที่ยวที่2เสร็จแล้วนะครับ ผิวแลกเกอร์พวกนี้มันก็จะตึงก็จะเต็มขึ้นมากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมรอพักเที่ยวอยู่ก็เลยมาถ่ายเที่ยวที่1ให้ดูก่อนนะครับ ผลสรุปก็เป็นที่ชัดเจนไม่ใช่น่าพอใจ <laughs> เป็นที่ชัดเจนนะครับ ผมว่าการพ่นแลกเกอร์ทับในสีที่หมดสภาพมันจะออกมาเป็นยังไง ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เที่ยวที่2ช่วยอะไรได้ไหมช่วยในเรื่องความเงา แต่สภาพพวกนี้ก็ยังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม โอเค ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวผมไปต่อกันเที่ยวที่2กันเลยครับ เรียบร้อยครับผมในการเคลือบที่2นะครับ แลคเกอร์ยังทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมนะครับผมในเรื่องของ ผิวตึงใส นะครับผิวตึงใส นะครับ ลักษณะในการ วาง ชิ้นงาน นอนระนาบแบบนี้นะครับจะทำให้หน้าแลคเกอร์เนี่ยตึงกว่าพ่นในแนวตั้งนะครับคุณผู้ชมในแนวตั้งเป็นยังไงนะครับในแนวตั้งก็คือ ตั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็พ่นลงนะครับผมถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าแนวตั้งนะครับผม ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าพ่นแนวนอนนะครับพ่นแนวนอนนะครับหน้าเคลียร์หน้าแลคเกอร์เนี่ย จะตึงกว่าแบบ พ่นแนวตั้งนะครับเพราะว่าหน้าแลคเกอร์เวลาเขาเซตตัวเนี่ยเขาจะขยายออกด้านข้างนะครับผมมันก็จะทำให้เม็ดแลคเกอร์เนี่ยตึงกว่า เห็นไหมครับ นะครับมาสรุปนะครับผมมาสรุปในงานพ่น เคลียร์พ่นหรือการพ่นแลคเกอร์ทับลงบน ชิ้นงานที่แลคเกอร์หมดสภาพลอกล่อนด่างนะครับได้ผลออกมาเป็นยังไง แบบนี้ครับคุณผู้ชมได้ออกมาแบบนี้นะครับ การทำแบบนี้ได้อะไรบ้างนะครับประโยชน์ของมันคือ1ได้ความเงา เห็นไหมครับทีแรกเนี่ยหน้านี้จะด่างซีดดูไม่ได้เลยนะครับ ทั้งหมดเลยจะดูไม่ได้เลยนะครับได้ในเรื่องของความเงาอะไรที่ทำไม่ได้นะครับผม ชัดเจนนะครับผมการแยกชั้นระหว่างสีและแลกเกอร์เก่านะครับก็ยังแยกด่างอย่างนี้อยู่ นะครับผมแล้วก็เรื่องลายเส้นที่แตกเป็นลายงาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่นะครับผม ในบริเวณไหนที่ด่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังมองเห็นชัดเจนเหมือนเดิมชัดเจนกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่า มีแลกเกอร์ ทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าได้เรื่องความเงา เห็นไหมครับเงาเลยตึงเลย นี่เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมกับแนวทางการทำงานลักษณะแบบนี้นะครับย้ำอีกนิดนึงนะครับผมอันนี้ผมทำคอนเทนต์นะครับทำคอนเทนต์ตามที่พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าช่างโนมถ้าแลกเกอร์หมดสภาพซีดลอกล่อนเหลืองด่างเราสามารถพ่นแลกเกอร์ทับลงไปได้ไหมนะครับผมก็บอกว่าได้นะครับได้แต่ได้ในสภาพแบบไหนนะครับก็คือได้ในสภาพแบบนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะครับผมว่าจะลงทุน เคลือบแลกเกอร์บนชิ้นงานของรถคุณผู้ชมไหมนะครับ หรือจะ ทำแบบดีเลยนะครับทำแบบดีเลยคือทำไงลอกสีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันต้องบวกมาด้วยระยะเวลาแล้วก็ของใช้แล้วก็งบประมาณอีกหลายตังค์เลยทีเดียวนะครับถ้าแบบเคลือบแลกเกอร์เนี่ยก็อาจจะซื้อแลกเกอร์300กว่าบาทแล้วก็เอามาเคลือบได้หลายชิ้นเลยนะครับก็จะได้ความเงาเพิ่มขึ้นแต่ว่าไอ้รอยด่างพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับโอเคครับ ครับผมก็จบลงไปอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับทำคอนเทนต์ตามคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะครับที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ช่างหนุ่มทำนะครับ การพ่นแลกเกอร์ลงบนชิ้นงานที่มีการเสื่อมสภาพของแลกเกอร์นะครับผมก็ทำให้แล้วนะครับผลงานออกมาก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับผมแลกเกอร์ที่ใช้ในงานนี้ก็เป็นระบบ4:1นะครับของ HOT นะครับ6250ขออภัยนะครับ 6210C นี่ตบปากนี่ตบปากไม่จำไม่จำ <laughs> นะครับ HOT 6210C นะครับเป็นระบบ4:1นะครับเนื้อ4ส่วนแล้วก็ตัวเลข1ส่วนนะครับอันนี้เป็นแลกเกอร์ที่มี 41 พรีเมียมนะครับคุณภาพสูงนะครับผมป้องกัน UV นะครับป้องกัน UV แล้วก็ป้องกันน้ำมันเบรกป้องกันน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 ป้องกันทินเนอร์ได้ด้วยนะครับผมก็ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วในงานจริงแล้วก็งานชิ้นงานตัวอย่างนะครับก็พ่นสีดำพ่นสีบรอนซ์พ่นสีโน่นสีนี่ใช้แลกเกอร์ตัวนี้เคลือบลงไปเพื่อจะหาประสิทธิภาพถือว่าทำงานออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับสำหรับความตึงความเงาความใสความทนเคมีถ้าเทียบกับแลกเกอร์ 41 ตัวอื่นๆตามท้องตลาดผมว่าตัวนี้กินขาดนะครับย้ำเลยนะครับว่ากินขาดถ้าพี่น้องยังไม่เคย ได้ทดสอบทดลองนะครับผมว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับแล้วราคาก็ดีด้วยนะครับชุดนี้เพียงแค่850 บาทเองนะครับถูกมากๆเลยถ้าเทียบกับตัวอื่นนะมันก็จะมี700 800 900อะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับ850 บาทแต่ได้คุณภาพเนี่ยผมว่าเหนือกว่า 41 ตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมคอนเทนต์ดีๆความรู้ดีๆสาระดีๆในงานซ่อมสีรถยนต์มีให้คุณผู้ชมดูตลอดนะครับดูอยู่เสมอผมจะอัปโหลดคลิปที่มีเนื้อหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับงานซ่อมสีงานขัดสีรถยนต์ลงในช่องอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าพี่น้องสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับกดติดตามไว้นะครับกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจ กด Subscribe กดถูกใจไว้ได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอ๋อถ้าจะสั่งซื้อสั่งได้นะผมมีขายนะครับมีขายตลอดเลยนะครับมีขายตลอดเลยหรือถ้าไม่สะดวกสั่งซื้อที่ผมเดี๋ยวผมหาลิงก์ในร้าน Shopee ไว้ให้นะครับพี่น้องสามารถไปกดสั่งซื้อตามลิงก์นั้นได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่มประธานสุธรรมาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ